แซ่บแซ่บจ้าแซ่บนำกันจ้าเพื่อนๆมามามา
ต้มไปเนี่ย
จืดเจแตงแกงจืดจ้า
ก็มาป้าเราบอกมันเป็น
แม่เอาหนอก กินข้าว
เห็นว่าได้เอาโทรศัพท์ไป
น้องเขียนเอาไปใส่ขันอยู่หันละ
อิหยัง
ถุงพริก
พริกแม่ แม่
หนึ่ง แต่ง
จ้ะยังบ่
คนข้าวเจ้าของแม่ไปกินข้าวก่อนเออก็เลยไม่กินเลย
ไม่เลยไม่เลย บ่ได้ แบตก็มี77
กินของก็มีต่อ ก็ความรู้ เออก็ว่ากิน
ไม่นั่นก็ไม่เอาไปได้กิน
กินข้าวแล้วก็มากินหวานไม่ได้อิ่ม หวานมาสิใส่บาตร
พระเอามา
พระเอามา พระมาองค์เดียว ป้าป้าจะมาบ่ไหม
เห็นว่าเห็นเลยว่าเฮ็ดพริกน้ำปลาอยู่
ไม่กินน้ำปลา มากินข้าวที่บ้าน เอาเหมือนกัน ก็เลยสตาร์ทติดทั้ง ไปส่งน้องเพีย
ไม่เปิดกุญแจหรอก
บ่ติดก็อย่างเนาะซื้อน้ำกันนะ มื้ออื่นต้องรอหลัง 9 โมงเลย ค่อยสิเฮ็ดงาน ค่อยโทรไปถาม
หืม
มื้ออื่นค่อยโทรไปถามประมาณ 9 โมง โทรไปเช้า
ต้องถาม
เฮ็ดงาน แต่โทรถามเขานั่นล่ะ
ถามธนาคารเขา
นั่นล่ะ ถามซะเกิน ถ้ามันมีแล้วค่อยเข้าไป ถ้าบ่มีก็ค่อยไปติดต่อ
แซ่บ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 